โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่น Minecraft Demon Slayer นะครับ mod Demon Slayer นะโอเคนะก็จะเป็นยังไงนะ อี พี นี้ครับผมจะทำการปลดล็อก achievement ต่างๆนะครับใน mod Demon นะฮะก็จะเป็นยังไงนะครับ ก็เราไปชมในคลิปกันเลยดีกว่า โอเคนะครับสำหรับ achievement นะที่ผมจะปลดล็อกครับ ก็ให้เรากด อี เอส ซี มานะครับ แล้วเราก็หาคำว่าเนี่ยครับ advancement นะฮะก็กดปุ๊บแล้วกดนี้ฮะ นี่ครับผมจะปลดล็อกไอ้พวกนี้นะครับ ก็คือ mission เนี้ยผมได้ไปแล้วนะฮะ mission เนี่ยผมเนี่ย complete mission หนึ่ง mission สองแล้วนะครับ mission สามก็คือฆ่าอสูรมือ ซึ่งอสูรมือคือใครอันนี้ยังไม่รู้จักนะครับอันนี้ฆ่าเอ็นมุนะฮะอันนี้ฆ่าลุยฆ่า lower rank ห้าก็คืออะไร เอาไปว่าต้องฆ่ากับทันจิโร่ด้วยนะ with เรนโกคุเอ็นมุฆ่ากับเรนโกคุ อ๋อ โอ้ ยากนะเนี่ย เราต้องหาเป๊ะๆแล้วก็จะมานี่ด้วยนะครับ ก็คือนี่จะมาเล่นพวกนี้ด้วยนะ จะมาปลดล็อกพวกนี้ ซึ่งอันที่ผมจะทำอันแรกครับ ก็คือนี่ครับ ก็คือฆ่า ไม่ใช่ฆ่าดิฆ่าโหดร้ายเกินไป ต่อสู้กับโทมิโอกะ แล้วให้เราเป็นฝ่ายชนะนะครับ แค่นี้ครับ เราก็จะได้ achievement อันนี้แล้วครับ ซึ่งเราต้องหาโทมิโอกะก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะ โอเคนะเดี๋ยวผมขอหาสักครู่นะครับโทมิโอกะ ผมมาหมู่บ้านนี้ที่แรกผมเจอปรากฏการณ์ปลาบินตลอดเลย คือมัน bug ไปแล้วทุกคนตอนนี้นะครับปรากฏการณ์ปลาบินเนี่ยคนเดียวมัน bug มัน bug แบบมัน bug เลยอ่ะคือคือแบบออกเข้าเกมใหม่ไม่หายนะ ปรากฏการณ์ปลาบินนะฮะเรื่องอ๋อไม่รู้เหมือนกันนะเราจะแก้ยังไงนะครับปรากฏการณ์นี้นะ เออนะครับ จะว่าไปนะเวลาผมอยากเจออะไรมันไม่ค่อยเจอเลยนะสมมุติผมอยากเจอโทมิโอกะมันก็ไม่เจอครับ คือตอนแรกๆมันก็เจอถี่ๆเลยฮะหลังๆแบบโอ้โหจะไม่เจอเลยนะครับมันช่างแบบเออเวลาอยากเจออะไรแล้วก็จะไม่เจอนะครับสมหวังนะ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดตรงข้ามนะครับ โอ้ละโอ้แล้วนี่โอเคนะผมไม่อยากเจอโทมิโอกะเลย เชื่อป่ะถ้าผมพูดประโยคนี้คือมันเกิดแน่นอนนะฮะ เชื่อผมเองมันเป็นสูตรนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะใครเป็นคนคิดสูตรเมื่อกี้นะฮะไอ้ไม่อยากไม่อยากเจออะไรเราจะเจอสิ่งนั้นนะฮะเอ้ยแต่มันก็ส่วนใหญ่มันก็เป็นจริงนะ ครับหืมเนี่ยทุกคนดูคือเวลาผมแบบ ไม่อยากเจออะไรมันมักจะเจอเว้ยดีนะผมพกมาด้วยอ่ะนะ
Wow.
โป๊ะ โป๊ะ นี่ฮะพกมาด้วยครับก็เผื่อเจออย่างนี้นะฮะก็พกมากลางทางด้วยนะที่แรกได้นะก็ขอข้ามก่อนเฮ้ย สายน้ำสงบนิ่ง อ้าวผิดแป๊บแป๊บแป๊บผิดกระบวนท่าเขินว่ะ อ๋อลืมเปลี่ยนลืมเปลี่ยนลืมไปลืมไปนะเอาใหม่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  ปาบาลีรูปแบบที่สิบเอ็ดสายน้ำสงบนิ่ง ไอ้ สายน้ำสงบนิ่งอย่างที่ สายน้ำสงบนิ่ง ไอ้เจ้าตัวนี้ไม่ต้องเปิดปลาก็ได้นะ ปลาวารีรูปแบบที่หนึ่ง เออชอบปลาวารีนะอันนี้ผมใช้ดาบอ๋อลืมบอกไปนะดาบที่ผมใช้นะผมใช้เป็นดาบของ เอ่อกิยุนะครับก็คือนี่ฮะโทมิโอกะนะครับส่วนดาบของทันจิโร่นะครับมันยังไม่ใช้นะเพราะว่าเก็บไว้ตอนที่เราไฟกับ พวกข้างขึ้นนะฮะเออจะว่าไปนะผมก็ยังไม่ได้มั่นใจในตัวเองเลยนะว่าผมสามารถชนะโทมิโอกะได้นะ เอ่อก็แค่สตาร์เวนะแต่โทมิโอกะก็น่าจะแข็งแกร่งอ่ะเออเก่งอ่ะโทมิโอกะน่าจะเก่งนะฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าผมแบบชอบมากเลยเอ่อกระบวนท่าที่สิบเอ็ดของเขาอะ สายน้ำสงบนิ่งแบบเท่มากครับมันก็เจอไอ้นี่เจอหมู่บ้านนะใช่หมู่บ้านที่เราเคยมาปะ น่าจะเป็นหมู่บ้านที่เราเคยมานะครับเราดูของในกล่องครับ มันจะมีของที่มันจะมีบ้านหลังหนึ่งที่ผมเนี่ยแบบมาแล้วผมชอบชอบมาขโมยนะบ้านที่มันมีทองเยอะเดี๋ยวผมขอ นี่ เอาฟางมาก่อนนะใช่บ้านหลังนี้ไหมจ๊ะอ่าผมมาแล้วนะครับหมู่บ้านนี้โอเค ทำไมผมถึงไม่ถูกบอกฟางมาด้วยวะ โอเคนะทุกคนมานะผมไม่เจอเอ่อ แบบหนึ่งผมไม่เจอโทมิโอกะไม่เป็นไรนะครับผมเจอทางเป็นของชิโนบุครับก็ได้เหมือนกันนะครับชิโนบุถ้าจะไม่ผิดแถวนี้นี่นะครับถ้าเราฆ่าชิโนบุได้นะครับเราก็สามารถได้นี้ นะครับ ได้เหมือนกันนะครับมาทดแทนให้กันเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมจะเอาเป็น ปลานี่แหละ ปลานี้แหละนะแล้วก็ เอาเป็นกระบวนท่าที่เก้าไหม เอ๊ะกระบวนไม่เอาปลาปลาตะวันนั่นแหละแล้วก็เปิดปาน โป๊ะนะโป๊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 ะ มาสิมาสิชิโนบุแต่ชิโนบุนักแข่งแกร่งนะครับมันตีโอ้ เฟกเรนโบว์ อืม เออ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  อืมมันแบบ โอ้เลือดจริงอันตีโอ้ชิบหายแล้วมาเข้าเลือดจริงผมแล้วอะ มามาดิมาดิมาดิ โอเคผมเอาชนะชิโนบุได้แล้วนะครับซึ่งก็เจ็บสาหัสเหมือนกันนะครับ โอเคถ้าอ่าผมอ่าปลดล็อก achievement นี้แล้วนะครับต่อไปผมต้องฆ่าเรนโกคุ เรนโกคุไม่ไหวนะครับผมผมผมเคยสู้แล้วผมโดน ulti มันนะสวน สวนสวนสวนตายนะอุซุยนี่ลองไหมอุซุยอุซุยยังไม่เคยลองสู้นะครับแต่ผมก็จะไม่ไปสู้กับไอ้เจ้าโฮชิโบะฮะไอ้ตัวเมื่อกี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทางใครทางมัน โอเคโอเค เมื่อกี้เหมือนของคูชิโบแถวๆนี้นะน่าจะ respawn ไปแล้วผมต้องทำการฆ่าโอ้ยเนอ ผมต้องทำการฆ่านะฮะ จากการจับนักล่าอสูรน่าจะทั้งหมดเลยนะรวมถึง ปานหินภูผาด้วยนะก็น่าต้อง สู้สู้ด้วยนะซึ่งแบบ ยากอ่ะเจ้าคนนั้นนะ ขณะชิโรบุผมยังเกือบเอาชีวิตไม่รอดอ่ะนะฮะแล้วผมแล้วคุณคิดสภาพเด็กคนอื่นอ่ะ มันผมจะเอาชีวิตรอดไปละชิโรบุผมแกร่งมากครับโอเคนะครับนี่เอาตัวคราฟมาด้วย นะครับเราจะทำการตามหานักล่าอสูรคนอื่นต่อนะครับ แต่ว่าไปอันนั้นใช่ปีศาจที่ผมตามหาอยู่ปะ คือไม่ใช่อ๋อไม่ใช่อันนั้นมันปีศาจลูกบอลนะแล้วก็ฆ่ามันไปฆ่ามันไปฆ่ามันไป แล้วเสียงอะไรอ่ะ อ๋อ คุยกำลังสู้กับ เดี๋ยวเรามา ช่วยหน่อยนะถึงแม้จะแหลกก็ตามนะ โอเคนะ ซึ่งต่อไปครับผมต้องทำการฆ่าอุซุยนะซึ่งผมก็จะใช้เป็นผมก็ใช้ของโทมิโอกะใช่ป่ะเปลี่ยนเลยเป็นของนี้ ทันจิโร่แล้วก็เปิดปาน มา ขอโทษนะอุซุยแต่มันเป็น quest เออมันเป็น quest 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 หายแล้วนะครับเรื่องผม regen ไม่ทันอ่ะ พักก่อน เออุซุยขอพักก่อนอุซุยขอพักก่อนแม่มันไม่ให้ผมพักเลย อืมมาอุซุยขอพักก่อน มันไม่ให้ผมพักเลยอ่ะอุซุยเออขอ regen เลือดก่อนอุซุย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคอุซุยใจเย็นอุซุยขอขอ regen ก่อน มาดิไม่รู้ว่า skill อะไรเป็น skill อู้จะตายอุซุยปีศาจปาลูกบอลไปถ่วงเวลาก่อน เออ อู้จะตาย อืม เรื่องชิบหายชิบหายชิบหายวิ่งครับวิ่งเอเอวิ่งครับเอเอวิ่งครับชิบหายแล้วจะตายอุซุยตกน้ำอุ้ยไม่อุใครวะ ไม่ไม่ใช่ demon ธรรมดาตกใจหมด อ๋ออุซุยตกน้ำ โอเค อ่าโอเคผมฆ่าอุซุยได้แล้วนะถึงแม้มันจะฆ่าด้วยความลำบากก็เถอะนะแต่ผมก็นับเป็นฆ่านะ ปีศาจปลาบอลไม่เกี่ยวโอเคนะครับ อุซุยใช้ปานเสียงอ่ะโอเคนะครับก็ไปผมต้องฆ่านี่ฮะแล้วก็ฆ่า มิซึริผมไม่อยากทำร้ายมิซึรินะ แต่ไม่สนนะเพื่อ quest โอเคอันนั้นเป็นเรนโกคุนะซึ่ง ถามว่าผมไหวไหมผมก็บอกเลย คือถ้าเอาตรงๆคือผมไม่ไหวนะฮะเรนโกคุเนี่ยเราจะลาทุยเราจะอยากลองดูก่อนก็ได้นะเผื่อผมไหวนะฮะ มาพร้อมแล้ว มันนึง อยากผลักเรนโกคุตกลาวาวะ เดินไปหน่อยเรนโกคุเออเดินไปหน่อยเออเออ เออเออ ผลักแม่งไอ้สัส <coughs> นี่ไงผมสู้มันไม่ไหวจริงด้วย มาดิอสูรก็มาดิมัดเปล่าก็ไหวอืมมัดเปล่าก็ไหวมาดีต่อยเด็กแม่ง ต่อยน้องเขียวด้วยต่อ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 ยหมดไม่สนลูกใครต่อยหมดต่อยหมดนี่ ยิงธนูด้วยความแม่นที่ผมมีนะครับทุกคนดูประสบการณ์ผมล้วนๆดูความแม่นขนาดนี้ต้องโดนแล้วแหละนี่ไงว้าว ไม่สนแล้วต่อยแม่งมัดเดียวจอดต่อยต่อยต่อยหมดไม่สนลูกใคร อย่ามาวี่กันเท่านี้ชิบหายชิบหายโอ้ระเบิด ต่อยแม่งต่อยหมาผมก็ต่อยนะผมต่อยทุกอย่างเลยต่อยหมดไม่สนลูกใครนะจังหวะนี้ต่อยแม่ง อีมันไส้ เนอะนี่ต่อยหมดไม่สนลูกใครนะ เออ ต่อยว้าวอะไรวะเนี่ยใครวะ เดี๋ยว มึงคือใครในอนิเมะ ทำไมไม่เคยเห็น มันคือใครวะอุ้ยนั่นใครอ่ะปานอสรพิษ ปานอสรพิษเหรอผมได้รับ achievement ในการฆ่ามันยัง ยังไม่ได้รับในการฆ่ามันนะครับปลาอสรพิษ ซึ่งถ้าเราฆ่ามันแล้วเราก็น่าจะไม่ได้อะไรนะ ยังไม่ได้ achievement ในการฆ่าปลาอสรพิษนะเราน่าต้องฆ่าปลาแห่งความรักก่อนนะถึงเราจะได้ปลาอสรพิษไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าเกลียดเกลียดชิบหายปรากฏการณ์ปลาบินเนี่ยอุ้ยอาคาสะ อาคาสะสู้ใครอ่ะ ไม่เกี่ยวเราอ่ะไม่เกี่ยวเราอ่ะเออรู้มึงก็ไม่เกี่ยวดีละ อาคาสะสู้กับมิซึริ โอ้ โอเคมิซึริ ขอโทษนะครับ ปานเป็นปาน ผมใช้เป็นนี้ดีกว่านะ ดาบของทันจิโร่เปิด ความมิซึริหายนี่ผมบอกเลยว่าปลายความรักนี่ก็ไม่ใช่ย่อยๆนะ มันไม่ใช่การสู้เว้ยอันนี้มันเป็นการรังแกคนที่เลือดน้อยกว่านะฮะ อุ้ยผมจะดูคนที่เลือดน้อยกว่ารังแก <laughs> ขนาดขนาดมิสลีเลือดน้อยกว่าผมแล้วเนี่ยผมยังสู้มิสลีไม่ได้เลยทุกคนเออโอเคนะครับก็ได้พิชิต อ่ามิสลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ achievement ที่ปลดล็อกมาก็คือ เอ่อค่า ชินาซึกาวะนะฮะเอ่อเราไม่อ่านแล้วกันนะฮะอ๋ออันนี้ธาตุไม่ใช่ธาตุปานลมนะครับผมต้องพิชิตปานลมให้ได้นะครับแหมรู้สึกว่า อี พี นี้มีแต่การฆ่าเสาหลักนะฮะ ผมเริ่มผันเป็นอสูรแล้วนะไม่เป็นแล้วนักล่านะเป็นแล้วเจ็บตัวเป็นอสูรดีกว่า เกี่ยวอะไรวะโอ้ บั๊กอันนี้บั๊กนะโมเดลบั๊ก ถอดไป ปุ๊บไม่กลายเป็นนักล่าอสูรแต่ว่าไปทงมิโอกะนี่ผมยังไม่เจอเลยนะผมเจอแต่มิซึริเออมิซึริเจอเจอก็โคคุชิโบ ใช่ว่าโคคุชิไม่ใช่อ่าไม่ไม่ใช่โคเออโคคุชิโบก็เจอ อี พี นี้ ชิโนบุเจออืมเรนโกคุแล้วก็ปานลมไม่ใช่ปานลมปานหมอกครับ เจอนะฮะที่เหลือยังไม่เจอเลยนะอิโนสุเกะ แล้วก็ อิโน สุเกะเจอแล้วแล้วก็เซนิสึก็เจอนะฮะยังไม่เจอทันจิโร่นะ อี พี นี้ ครับ แต่เราก็ยังไม่ได้อะไรกับทันจิโร่นะเรายังไม่ต้องการให้เราเจอทันจิโร่นะ ทันจิโร่เดี๋ยวทันจิโร่เปิดปาตะวันใส่หน้าผมแล้วผมตาย ไปฟาร์มแร่ใหม่แล้วอะทุกคนเพราะว่าดาบมันจะพังแล้วอะแล้วผมก็ต้องน่าจะต้องไปหา แล้วทางทำไมดาบนี่มันพังอะ เดี๋ยวผมยังไม่เคยใช้มันเลยนะ อืมฮึ รู้สึกว่าผมต้องไปฟาร์มแร่ มันแร่กันนี่แล้วอะแลก แลกดาบกับช่างตีดาบใหม่แล้วนะเพราะว่าดาบดาบของทันจิโร่จะพังแล้ว หรือไม่แน่ผมก็หรือไม่แน่ผมก็นี่นะ หา อาหารนิชิลินนะครับอาหารนิชิลินแบ็คนะมันก็เป็นปลาตะวันให้เราเหมือนกันนะนิชิลินแบ็คครับ คนที่ยังไม่รู้นะฮะก็คราฟเหมือนดาบนิชิลินธรรมดาเลยนะแล้วสุ่มเอา โอกาสได้น่าจะน้อยอยู่นะเพราะว่าเป็นปลาตะวันเลยนะก็คือมันใช้ได้แค่ปานตะวันนะฮะปานอื่นใช้ไม่ได้นะ เอ่อถ้าเป็นของทันจิโร่นะฮะมันสามารถเปลี่ยนเป็นปานวดีกับปานตะวันสลับกันได้นะแต่ถ้าเป็นนิชิลินแบ็คก็คือใช้ได้แค่ปานตะวันอย่างเดียวนะ โอ เคนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการเจอคฤหาสน์ปริศนาอีกแล้วนะซึ่งคฤหาสน์นี้มี เอ่อชื่อตัวอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ เอาเป็นว่าเป็นตัวละครผู้หญิงอะที่แบบต้องโยนต้องโยนเหรียญอะ เอ่อผมจำชื่อไม่ได้อะที่มันแบบปิ๊งทันจิโร่อะเออเอาเป็นว่าผมผมผมเชียร์ทันจิโร่คนนี้นะแล้วก็มีโนสเกะนะแล้วก็มีเซนิสึนะน่ามีทันจิโร่ด้วยแหละ แต่ว่าในนี้ก็ต้องมีชิโนบุดิ อ่ามีทันจิโร่จริงด้วยนะ ทันจิโร่ผมยังไม่ไหวนะฮะแต่ผมเคยสู้แล้ว แล้วชิโนบุมีชิโนบุเอ้ยมันต้องมีอีกหนึ่งคนนะ ที่ เอ่ออยู่ที่นี่นะจะมีผู้หญิง ถ้าเป็นตัวละครที่ผมจำได้นะจะมีผู้หญิงอีกหนึ่งคนอ่ะแต่ผมจำชื่อมันไม่ได้นะโอเคเราจะทำการ สู้ดีไหมคาคานาโอะนะคานาโอะเออคานาโอะเออชื่อคานาโอะ เออเรื่องดูก่อนนะว่าให้เราฆ่าคานาโอะเปล่าไม่นะมันไม่ได้ให้เราฆ่าคานาโอะนะฮะ แต่ผมก็ไม่คิดอยากจะฆ่าด้วยนะเพราะว่าผมแบบปิ๊งเลยนะ เพราะว่าฉะนั้นผมจะเอาผมอยู่นี้นะผมจะตั้งชื่อตรงนี้ว่า ฮานาโอะนะฮะนี่เป็นไงฮานาโอะนะฮะนี่ โอเคนะฮะ อี พี นี้เราเจอหลายๆอย่างมากฮะเราเจอทุกอย่างยกเว้น กิยูนะฮะ <laughs> โอเคมาทุกคนมา ผมพร้อมแล้วนะที่จะฆ่าปลาอสรพิษก็ มาเปิด เปิดแล้วใช่ไหมไป มา มาปลาให้ความรักไม่เป็นไรนะมันเกิด เกิดแถวๆนี้นะฮะ เตะงูมาด้วยเหรอ มองอะไรไม่เห็นนี่แหละนะฮะมันเป็นความลำบากในการต่อสู้ตรงที่มองไม่เห็นอะไรนี่แหละ อุ้ย skill นี้โกง โอเค ตายหมายถึงผมเนี่ยจะตายไม่เป็นไรผมเกิดแถวนี้ easy bro โอ้สวัสดีปลาสอดพิษโอ้สวัสดีอาจารย์โอ้ เจอพวกมึงบ่อยยังเลยเนอะ มา โอเค จากการปานอสรพิษได้เรียบร้อยไม่รู้นะใช่ใช่ปานอสรพิษหรือเปล่าถ้าผมเรียกผิดก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับ Demon Slayer นะฮะก็ อย่าเพิ่งโกรธผมนะครับพอดีก็ นี่ใครอ่ะ ไม่รู้อ่ะอ๋อน่าเป็นแบบคนรับใช้ของเสาหลักนะแต่แบบ อุ้ยเผลอฆ่าไปแล้ว นี่ โอ้ยเสียงดังมาก ผมอยากรู้ว่าแถวนี้มันจะเหลือเอ้ยเหลือหมาป่าหนึ่ง อยากรู้ว่าแถวนี้มันมีชาวบ้านหลงเหลือไหม โอ้แจ็คพอตแตกเว้ยทุกคน เรามาเจอกับ ปานที่มีชื่อว่า ปานลมซึ่งผมต้องการเจอเขาอยู่พอดีเลยเพราะฉะนั้นก็ เคยรู้สึกว่าปานลมบางมาก เขามีสองร่าง เขามีสองร่างไม่เขามีร่างเดียวแล้วเขาก็ตายแล้ว ว้าวโอเค ปานลมจบแล้วนะครับเหลือปานอะไรอีกที่ผมยังต้องจัดการ ขอจัดการตี้นู้นก่อนนะรู้สึกเครื่องเครื่องใจ เดี๋ยวถ้า ดาบปานตะวันผมพังผมก็จะใช้เป็นปานจันทราแล้วนะฮะเปลี่ยนละเออเดี๋ยวจะเปลี่ยน เปลี่ยนจากปานตะวันเป็นปานจันทราแล้วนะฮะ เฮ้ยอสูร มาตอนนี้ผมเหลือแป๊บหนึ่งนะครับผมขอดูก่อนนะว่า ผมเหลืออะไรบ้างนะฮะรู้สึกว่าหมู่บ้านผมกลายเป็นหมู่บ้านร้างแล้วแบบไม่มีชาวบ้านหลงเหลืออยู่แล้วนะฮะ ไม่แปลกใจอสูรมันน่าจะบุกมากินกินหายหมดแล้วอ่ะไม่เป็นไรนะเรายัง เรายังสามารถไปได้อีกนะครับ หมู่บ้านนะครับเพราะว่าหมู่บ้านมันมีเยอะ มากอันนั้นอะไรวะน่าแป๊บหนึ่งผมขอดูนะก่อนทันจิโร่กับใครอ่ะ อย่าบังดิกิกะ ทันจิโร่กับอ๋ออุ้ยแบบในอนิเมะเลยนี่ว่ะ เอ้ยทันจิโร่แจมด้วยแจมด้วยแจมด้วย เราต้องต้องฆ่าคนพี่ได้นะถ้าจะไม่ผิด มันต้องตัดหัวสองตัวพร้อมกันนะ โอเค โย อ๋อมี นี่ไม่เท่าไหร่ ใช่นะผมฆ่าสองพี่น้องนั้นได้แล้วผมได้อะไรดอก เป็น ทิ้งนี้ทิ้ง หมดยัง โอเคมันเป็นการวนเวียนแล้ว นี่อะไรเนี่ยอ่ะทันจิโร่อ่ะ นี่ก็มูมูซันบอทนะฮะเรื่องของมูซัน ซึ่งบอกเลยว่าเรื่องของมูซันผมเฟ้อมากทันจิโร่หายไปไหนอ่ะ โอ้ได้เคียวมาด้วยครับอย่าระเบิด โอ้ อี พี นี้ อี พี นี้ผมได้เยอะมากอ่ะทุกคน ผมใช้ผมใช้เคียวไม่ได้นะเพราะว่าผมไม่ได้เป็นอสูรนะขอเก็บแป๊บหนึ่งเก็บของทุกอย่างเลยนะมันแบบ เออมันรกแล้วก็เอาออกมาใหม่นะฮะเอาปานดาบพวกนี้ออกมาให้หมด มันก็ปั่นเลย น่ารำคาญ แล้วก็ไว้หนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม เฮ้ยน่ารำคาญว่ะเฮ้ยอยู่นิ่งๆดิแล้วก็เอาวันนี้ โอเคที่เหลือเก็บไว้นะครับ ท็อต ขวานอันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับที่เหลือเก็บไว้นะผมไม่ได้ใช้ โอเค อันไหนที่ผมใช้เป็นปลาหลักโอเคผมใช้ปลาวาลี ว้าวเรามาดูเคียวดีกว่านะฮะโมเดลเคียวเป็นไงมันไม่ใช่เคียวมันเป็นอะไรอะ เหมือนผมได้ achievement ป่ะนี่ไม่ได้นะฮะ ดากินะ เมื่อกี้ผมฆ่านะเมื่อกี้ผมฆ่าดากิไม่ใช่ไม่ใช่ เราเหลือมาโอเคนะเรากลับมาที่ปลาเรากันดีกว่านะเสาหลักของเราอ่ะเออเสาหลักที่ผมยังไม่ฆ่ามีเสาหลักแห่งน้ำแล้วก็เสาหลักแห่งไฟนะครับแล้วก็เสาหลักแห่ง เสาหลักหมอกครับแล้วก็เสาหลักหินภูผานะก็คือเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุด นะครับในบรรดาเสาหลักทั้งหมดนะก็เสาหลักหินภูผา แข็งแกร่งที่สุดนะครับ เดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันนะนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำการล่านักล่าอสูรต่อนะครับ ล่าในที่นี้คืออ่าปลดล็อก achievement นะครับไอ้พวกนี้ต่อนะครับ แล้วก็เราก็จะค่อยๆค่อยๆมาทีนี้ทีหลังนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน